ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอล ยู สิบหก วันนี้ไทยพบไต้หวันชิงที่สามอช ลุ้นตบสาวไทย ยู สิบหก เอาชนะไต้หวันลุ้นคว้าตั๋วใบที่สามและเป็นใบสุดท้ายไปแข่งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ดูวอลเลย์บอลสดไทยพบไต้หวันวันนี้วันที่ แปด กรกฎาคม หกสิบหก รอบชิงที่สาม เอ วี ซี วอลเลย์บอลหญิง ยู สิบหก ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ชิงตั๋วไปชิงแชมป์โลกสามารถดูลิงก์ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบหก วันนี้ออนไลน์ได้ท้ายข่าววอลเลย์บอลวันนี้เดินทางมาถึงการแข่งขันวันสุดท้ายของศึกวอลเลย์บอลรุ่นเยาว์ วอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบหก ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย Asian Women's ยู สิบหก วอลเลย์บอล แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองหางโจวประเทศจีน หลังจากวานนี้ทัพลูกยางสาวไทยพ่ายให้กับญี่ปุ่นไปอย่างน่าเสียดาย ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบแปด หล่นลงมาชิงอันดับสามกับไต้หวันที่แพ้จีนเจ้าภาพมา ในเกมนี้ถือว่ามีความสำคัญกับทัพนักตบลูกยางรุ่นเยาว์ไทยมาก เพราะถ้าหากทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติไต้หวันได้ในเกมนี้จะส่งให้สาวไทยได้ตั๋วไปลุยศึกวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลกทันที ในฐานะหนึ่งในสามทีมที่ดีที่สุดของภูมิภาคเอเชีย ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอล ยู สิบหก ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ไทยพบไต้หวันรอบชิงเหรียญทองแดง แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Facebook Fanpage เอ วี ซี Asian Volleyball Confederation ในวันนี้ วันที่ แปด กรกฎาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป